ท้องฟ้าเลยนะ มองบ่เห็นภูเขาเลยนะคะ ตกแฮงมากเลยวันนี้ค่ะ ดูดิ โอ้โห ดีนะ ลมบ่ค่อยแรง หรือว่าลมสิมาตามหลังก็บ่รู้นะคะ ลม แต่บ่เห็นภูเขาแล้วนะคะ แต่ว่าเห็ดมันก็ออกประปรายนะคะ พอได้กินนะ ค่ะ โอ้ เนาะ ลมเริ่มมาแล้วค่ะ ฝนตกแฮง ดีนะตกยามค่ำ คนเข้าบ้านเนาะ ถ้าตกกลางวันนี่บ่ได้หยังเลยนะ ไปยกยอนะ ถ้าตกกลางวันสิไปยกยอ ถ้าฝนตกแบบนี้นะ ปลามันสิออกมาเล่นน้ำนะคะ เออ <laughs> บ้ายอแล้วปีนี้ โอ้ย ยุงกัด ยุงหลายหลาย ฝนตกแฮงค่ะ เออ หนูว่ามันสิล้างเห็ดตั้งแต่มื้อนั้นนะ แต่ว่าเห็ดมันก็ออกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าฝนตก แดดตก แดดตก แดดอยู่นี่นะ เห็ดมันก็สิออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดแดดอีกชุบหน้านี่สิเป็นเห็ดรวมมิตรออกนะคะ แต่ว่าอันนี้กะมีแต่เห็ดละโงกกับเห็ดเผาะนะคะ ถ้าสิเห็นนะ เพราะว่าถ้าฝนตกแบบนี้เห็ดเผาะมันก็สิโผล่ขึ้นมานะคะ ถ้าเฮาย่างไปนี่เฮาก็สิเห็นเป็นดอกเป็นดอกอยู่นะ ค่ะ ที่หนูหานะ เพราะว่าถ้ามันบ่โผล่แล้วหนูก็สิบ่เห็นไง แล้วหนูก็สิบ่ได้เห็ดนะ ค่ะ ถ้าเห็ดละโงกนี่มันก็สินั่งอยู่ข้างบนเนาะ มันก็หาง่าย แต่ว่าเห็ดเผาะนี่ มันต้องเบิ่งนำดินว่ามันสิแตกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เออ เพราะว่าวิธีหาเห็ดนี่เราก็ต้องสังเกต ฮะ เอาก็พายุเนาะ ค่ะ นี่ เดี๋ยวเจ้าก็สิได้ไปไถนาอีกค่ะ มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้ตามอกไปไถนาเนาะ ค่ะ นี่นึ่งเห็ดนะคะ นี่ นึ่งอีกสักพักก็ ค่ะ อันนี้คือ 2 กิโลนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิแยกออกว่าหารกันว่าสิได้จักขีดนะคะ 2 กิโลแล้วเฮาก็เอามาล้างแล้วเอามานึ่งนะคะแม่ ค่ะ แล้วเฮาก็สิมาเฉลี่ยว่า 2 กิโลนี่สิได้จักขีดนะ เพราะว่ามันสิบ่ให้เกินไง ฝนตกแฮง เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างหลัง เบิ่งทางหลังบ้านก็ฝนตกแฮงนะคะ บ่เห็นภูเขาเลยนะ ภูผาแอกได้สิมองบ่เห็นเลยนะคะ ฝนตกแฮง พายุเข้าฮอดวันที่เท่าใดเนาะ สุดยอดเลยเนาะ ฝนปีนี้ถ้าคือปีกายนี่ โอ้ ปีนี้ มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ 20 อ๋อ ปีกาย ปีน้องชมพู่หายนะ มันแล้งค่ะ ปีนี้ฝนดี จนจำมื้อจำเว็นสิบ่ถืกแล้วค่ะ เลอะเลือน เบิ่งละอองฝนนะคะ โน่นกำลังไหล มันก็สิไปตามก้อนเมฆเนาะ อยู่หมากม่วงน้องพัดนะ ดกดก อันนี้มันหล่นทั้งหลายแล้วนะคะ ลุงป้าก็มาเด็ดไปกินนะ โอ้ ฝนตกแฮงค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ